ข้าขอสิ่งหนึ่งจากพระเจ้า ให้ข้าได้พักอาศัยในพระนิเวศ ตลอดวันและคืนแห่งชีวิตของข้า เพ่งดูความงามแห่งพระสิริพระองค์ ขอซ่อนข้าไว้ในความรัก โปรดตั้งชีวิตข้าสูงบนศิลา ความสัตย์ซื่อพระองค์เป็นความหวังของข้า ข้าลี้ภัยในที่ประทับพระองค์ ให้ข้าอิ่มในความสมบูรณ์แห่งพระนิเวศพระองค์ ให้ข้าอยู่หน้าพระพักตร์ในรักที่มั่นคง ขอโปรดฟังเสียงร้องทูลเมื่อข้าเสาะแสวงหา ข้าเฝ้ารอคอยพระองค์พระเจ้าสิ่งนี้ที่ข้าต้องการเพียงสิ่งเดียว ข้าขอสิ่งหนึ่งจากพระเจ้า ให้ข้าได้พักอาศัยในพระนิเวศ ตลอดวันและคืนแห่งชีวิตของข้า เพ่งดูความงามแห่งพระสิริพระองค์ ขอซ่อนข้าไว้ในความรัก โปรดตั้งชีวิตข้าสูงบนศิลา ความสัตย์ซื่อพระองค์เป็นความหวังของข้า ข้าลี้ภัยในที่ประทับพระองค์ ให้ข้าอิ่มในความสมบูรณ์แห่งพระนิเวศพระองค์ ให้ข้าอยู่หน้าพระพักตร์ในรักที่มั่นคง ขอโปรดฟังเสียงร้องทูลเมื่อข้าเสาะแสวงหา ข้าเฝ้ารอคอยพระองค์พระเจ้าสิ่งนี้ที่ข้าต้องการเพียงสิ่งเดียว และนี่คือสิ่งเดียวที่ข้าต้องการ และนี่คือสิ่งเดียวที่ข้าต้องการ และคือผู้เดียวที่ข้าเสาะหาและเฝ้าคอย และนี่คือสิ่งเดียวที่ข้าต้องการ พระองค์คือผู้เดียวที่ข้าต้องการ ที่ข้าเสาะหาและเฝ้าคอย ให้ข้าอิ่มในความสมบูรณ์แห่งพระนิเวศพระองค์ ให้ข้าอยู่หน้าพระพักตร์ ในรัก ที่มั่นคง ขอโปรดฟังเสียงร้องทูลเมื่อข้าเสาะแสวงหา ข้าเฝ้ารอคอยพระองค์พระเจ้าสิ่งนี้ที่ข้าต้องการเพียงสิ่ง เดียว สาธุการแด่พระเจ้าในนามพระเยซูวันนี้ลูกขอบคุณพระองค์สำหรับ บทเพลงดีๆ เพราะพระองค์ทรงเป็นสิ่งเดียว ที่เราต้องการ พระองค์คือผู้เดียวที่เราต้องการ และสิ่งเดียวที่เราต้องการ ในชีวิตของพวกเราก็คือ พระวิญญาณบริสุทธิ์และองค์พระเยซูคริสต์เจ้า ลูกขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์ อาเมน
อาเมน ขอบคุณพระเจ้าค่ะ
อาเมน
ขอบคุณพระเจ้านะครับสำหรับ เวลาที่เรามาอยู่ร่วมกันในเวลานี้นะครับ ก็ขอบคุณที่ แม่แดง แม่สวย พี่แผน และน้องนดานะครับ ที่มีใจ ร่วม แม้ติดภารกิจนะครับ ขอบคุณพระเจ้านะครับ เวลานี้ก็มา ฟังถ้อยคำของพระเจ้านะครับ ในเรื่อง การ สู้รบที่ดีด้วยความเชื่อ และ มโนธรรมที่ชอบ ใน1ทิโมธีบทที่1ข้อ18ถึง20นะครับ ดูก่อนทิโมธีบุตรของข้าพเจ้า คำกำชับนี้ ข้าพเจ้าได้ให้ไว้กับท่านตามคำพยากรณ์ ซึ่งเล็งถึงท่าน เพื่อ ความ ข้อความเหล่านั้นจะเป็นแรงใจให้ท่านสู้รบ ได้ดี จงยึดความเชื่อไว้และมีจิตสำนึกว่าตนชอบ ซึ่ง ข้อนี้บางคน ได้ละทิ้งเสียความเชื่อของเขาจึงอับปางลง ในคนเหล่านั้นมี ฮีเมเนอัสและอเล็กซานเดอร์ ซึ่งข้าพเจ้าได้มอบไว้แก่ซาตานแล้ว เพื่อเขาจะได้เรียนรู้และ จะไม่ ลู่พระเกียรติพระเจ้า ขอบคุณพระเจ้าครับ ในถ้อยคำนี้เปาโลได้เขียนจดหมายนะครับถึงทิโมธีผู้เป็นบุตรฝ่ายวิญญาณ เพื่อกำชับและหนุนใจ ให้กับเขา เป็นผู้รับใช้ที่มั่นคง ท่ามกลางการสู้รบ ฝ่ายวิญญาณ ที่รุนแรง ทิโมธี ไม่ได้ถูกเรียกมาเพื่อความสะดวกสบาย แต่เพื่อเป็นนักรบฝ่ายวิญญาณที่ซื่อสัตย์ เปาโลจึงย้ำ ถึงสองสิ่งที่ จำเป็นสำหรับการเป็นนักรบฝ่ายวิญญาณ คือความเชื่อ 2 มโนธรรมที่ชอบ หากขาด สองสิ่งนี้ ชีวิตของผู้รับใช้นะครับ และคริสเตียนจะเสี่ยง นะครับเสี่ยงต่อการอับปาง เหมือนเรือที่ แตก เหมือนเรือที่รั่วนะครับในกลางทะเล หัวข้อที่1นะครับการสู้รบฝ่ายวิญญาณต้องการ การกำชับและการทรงเรียก ในข้อ18เปาโลบอกว่าคำกำชับนี้นะครับ ข้าพเจ้าได้ให้ไว้กับท่านตามคำพยากรณ์ ซึ่งเล็งถึงท่าน เล็งถึงท่าน พระเจ้ามีแผนการเฉพาะสำหรับทิโมธีเช่นเดียวกับที่พระเจ้า มีสำหรับเราทุกคนนะครับ พระเจ้ามีแผนการให้กับ ทิโมธีอย่างชัดเจน และพระเจ้าก็มีแผนการที่ชัดเจนสำหรับพวกเราทุกคนเช่นเดียวกันนะครับคำพยากรณ์นะครับและการทรงเรียกเป็นเหมือนธงที่ย้ำว่าเรามีจุดประสงค์ในพระคริสต์ บทเรียนสำหรับเรา อย่าลืมนะครับว่าพระเจ้าทรงเรียกเราเพื่อ มาสู้รบ ได้ ดี ไม่ใช่เพียงแค่เอาตัวรอดนะ ก็คือมีความแข็งแกร่งมีความแข็งแรง และ มีชัยชนะเหนือสิ่งต่างๆแล้วโดยพระองค์นะครับโดยพระเยซูคริสต์ ยกตัวอย่างนะครับนักรบที่ออกไปสู้รบนะครับในสนามรบโดยไม่รู้ว่า ตนเองนะครับ มีภารกิจอะไร จะพ่ายแพ้ แน่นอน แต่ผู้ที่รู้ว่าตนเอง ถูกส่งมาเพื่อชัยชนะ ก็จะสู้รบด้วยชัยชนะ ก็จะสู้รบด้วยความหวัง ว่าชนะ แน่นอน 2ครับอาวุธของนักรบฝ่ายวิญญาณคือความเชื่อ นักรบฝ่ายวิญญาณจะมีอาวุธคือความเชื่อและมโนธรรมที่ชอบธรรม ในข้อ 19 จงยึดความเชื่อไว้ และมีจิตสำนึก ว่าตนชอบ ความเชื่อเท่ากับความมั่นใจ ในพระเจ้า ว่าพระองค์ทรง ซื่อสัตย์ และ ทำตามสัญญา มโนธรรมที่ชอบ คือการดำเนินชีวิต ที่บริสุทธิ์ และซื่อสัตย์ และไม่ตัดสินใจขัดกับ และไม่มีการตัดสินใจขัดกับน้ำพระทัยของพระเจ้า น้ำพระทัยของพระเจ้า เราจะรู้ได้อย่างไร เราจะรู้ได้ คือในความรู้สึกของเราที่ คือถ้ามันเป็นสิ่งที่ ถูกต้อง เราจะมีสันติสุขครับ และ จะรู้ได้อย่างไร ประเด็นที่2คือรู้จากพระคัมภีร์ครับ ทั้งสองสิ่งนี้เหมือนโล่และเกราะ ทั้งสองสิ่งนี้เหมือนโล่และเกราะที่ป้องกันตัวเรานะครับจากการโจมตี ของมารซาตาน เปาโลเองก็ยึด และยืนหยัด ใน2ทิโมธี บทที่4ข้อ7นะครับว่า ข้าได้ต่อสู้อย่างเต็มกำลัง ในการสู้รบที่ดีนั้น แล้ว เพราะเขายึด ความเชื่อ ไว้จนถึงที่สุด 3ครับ อันตรายของการละทิ้งความเชื่อ และมโนธรรม เปาโลเตือนว่าบางคนนะครับละทิ้งเสียความเชื่อ ของตนเอง จึงอับปางลง อับปางนี้ในที่นี้คือ ทำสิ่งใดไม่ได้เลย ทำสิ่งใดก็ไม่ประสบความสำเร็จ ตัวอย่างนะครับ เฮเมเนอัสนะครับและก็อเล็กซานเดอร์ที่ถูกมอบไว้แก่ซาตานนะครับมอบไว้แก่ซาตานเท่ากับ ปล่อยให้พวกเขาเผชิญ ผลแห่งบาป ที่เขาได้เคยก่อไว้นะครับเพื่อเรียนรู้ว่าไม่ควร ลู่พระเกียรติพระเจ้า บทเรียนสำหรับเรานะครับก็คือการเสื่อมจากความเชื่อ มั่น ความเชื่อมั่นมักเริ่มจากการละเลย มโนธรรมเล็กๆน้อยๆก็คือ บาปเล็กบาปน้อยบาป เล็กบาปใหญ่ ส่วนใหญ่จะเกิดจากบาปเล็กนะครับที่เราเช่นพูดไปแล้ว ก็มีการบิดเบือนนิดหน่อย เพื่อให้ตัวเองถูกต้องครับ แล้วค่อยๆดึงกลับมาเรื่องชีวิตไปสู่ และมันจะค่อยๆดึงให้เรือของเรานะครับหรือว่าชีวิตของเรานะครับไปสู่ หายนะ ก็คือการทำบาปเล็กบาปน้อยนั่นแหละครับ เป็นจุดเริ่มต้นเล็กๆเหมือนจุดสีดำ หยดบนผ้าขาวครับ เราจะเห็นชัด ตัวอย่างอีกอย่างนึงนะครับคือเรือที่ไม่สนใจทิศทางลม แม้เพียงเล็กน้อย จะค่อยๆแล่นออกจากเส้นทาง และในที่สุดก็ชนหินจนแตก เช่นเดียวกันกับชีวิตของพวกเรานะครับถ้าเราไม่มีเข็มทิศ ของชีวิตก็คือเข็มทิศ ในองค์พระเยซูคริสต์ เราก็จะค่อยๆออกห่างจากพระเจ้าไปเรื่อยๆจนเรากลับไปทำ แบบมนุษย์ หรือแบบคนโลกนั่นเองครับ การนำมาใช้ในชีวิตประจำวันนะครับก็คือการระลึกถึงการทรงเรียกของพระเจ้าในชีวิต ของเรา นะครับ โดยให้เรารู้ว่าการทรงเรียกของพระเจ้าเนี่ยไม่ใช่เป็นเรื่องบังเอิญแต่เพื่อทำพันธกิจของพระเจ้านะครับและยึดความเชื่อมั่นคง อย่าปล่อยให้ความสงสัยหรือความกลัวมาล้อมความไว้วางใจในพระองค์ รักษามโนธรรมที่ชอบ คือการตัดสินใจให้ ในทุกครั้งนะครับต้องยึดตามพระวจนะคำ แม้ในเรื่องเล็กน้อย 4นะครับ ระวัง ไม่ให้เรือชีวิตอับปาง ก็คืออย่าคิดว่าเราจะ อย่าคิดว่าเราจะยืนอยู่ได้ด้วยกำลังของตนเอง แต่จงพึงระลึกไว้ว่าเราจะดำเนินชีวิตและก็ดำเนินชีวิตอยู่ได้โดย พระคำของพระเจ้าและพระคุณของพระองค์นะครับ เวลานี้ก็สรุปนะครับขอสรุปเปาโลได้กำชับทิโมธีว่าการสู้รบฝ่ายวิญญาณนั้น ต้องอาศัยความเชื่อและมโนธรรม ที่ชอบ หากละเลย ละทิ้งสิ่งเหล่านี้ความเชื่อก็จะอับปางเหมือนเรือที่แตก แต่ถ้าเรายึดมั่น เราจะสู้รบได้ดีและสำเร็จตามที่พระเจ้าทรงเรียก คริสเตียนที่แท้จริงนะครับไม่ใช่เพียงผู้ รอด ไม่ใช่เพียงผู้รอด แต่คือผู้ที่สู้รบที่ดีจนถึงวันสุดท้ายครับ ขอบคุณพระเจ้า สาธุการแด่พระเจ้าในนามพระเยซูและนี้ขอบคุณพระองค์สำหรับถ้อยคำของพระองค์ที่ให้เรามีความยึดถือมโนธรรมของพระเจ้า ยึดถือการทรงเรียกของพระองค์ และความเชื่อมั่น ความรัก ความไว้ใจที่ให้กับพระองค์ และการดำเนินชีวิต การที่เราจะดำเนินชีวิต และการสู้รบในฝ่ายวิญญาณ เราจะต้องมีเกราะของพระเจ้า เราจะต้องมีโล่ของพระองค์ เราจะต้องมีพระวจนะของพระเจ้าเป็นกำบังในชีวิตของพวกเรา และความเชื่อที่สำคัญที่สุดในชีวิตเรา ลูกขอบคุณพระองค์สำหรับถ้อยคำในวันนี้ อธิษฐานขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์ อาเมน
เมน
อาเมนค่ะ
เวลาต่อไปก็มาอธิษฐานกันเลยนะครับ สาธุการแด่พระเจ้าในนามพระเยซูเลยขอบคุณพระองค์สำหรับการทรงเรียกของพระเจ้าสำหรับพวกเราทุกๆคนนะครับ ที่มีความเชื่อ มีความเชื่อมั่น และมีความรักในองค์พระเยซูคริสต์ ขอพระองค์ทรงเจิมพวกเราทุกคน เจิมใจ เจิมสติปัญญา เจิมกำลัง ให้กับพวกเราทุกๆคน ไม่ว่าจะเป็นเวลานี้ที่ไม่ว่าจะเป็นแม่แดง แม่สวย พี่แผนนะครับ แล้วก็นดา อาจารย์รอย ส้ม มด ที่กำลังร่วมรบ ร่วมเคียงบ่าเคียงไหล่ รบกับองค์พระเยซูคริสต์ในเรื่องการนำคน ในเรื่องการผนวกคน ในเรื่องการสร้างคน สร้างคนให้เป็นคนนี่ยากนะครับ แต่ว่าพระองค์ทรงให้เราเป็นผู้สร้างคนแล้ว เป็นผู้หาคนดังหาปลา ขอพระองค์ทรงอยู่กับพวกเรา และขอพระองค์ทรงเสริมกำลังเราที่เราจะมีสติปัญญาและกำลังในการรับใช้พระเจ้าในทุกๆเรื่อง ลูกอธิษฐานและขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์ อาเมน เชิญครับ
อาเมนขอบคุณพระเจ้าค่ะ
อาเมน
อาเมน